คุณผู้ชมคะมาดูในเรื่องของการปราบปรามยาเสพติดรวมไปถึงในเรื่องของการที่จะปรับเปลี่ยนจากผู้เสพให้กลายเป็นผู้ป่วยนะคะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนโยบายสำคัญ ถ้าเกิดว่าเราปรับเปลี่ยนตรงนี้ได้นะคะ เราจะสามารถลดคนที่ต้องการใช้ยาเสพติด เพราะว่าเราคืนคนดีสู่สังคมนั่นเองนะคะ ล่าสุดค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะคะ ได้เปิดเผยค่ะว่ากรมการแพทย์นะคะได้มีการโอนภารกิจค่ะสำหรับการบำบัดยาเสพติดนะคะ ให้ทางกรมสุขภาพจิตเรียบร้อยแล้วนะคะ เชื่อค่ะว่าจะสามารถช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการบำบัดได้อย่างเต็มที่ค่ะ นายสมศักดิ์เทพสุทินค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขได้เปิดเผยนะคะว่า จากที่ตนเองเนี่ยได้มีการมอบหมายนโยบายให้ทางกรมสุขภาพจิตดำเนินภารกิจเกี่ยวกับงานบำบัดรักษา แล้วก็ฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติดอย่างครบวงจร ล่าสุดค่ะ ทางนายแพทย์กิติศักดิ์อักษะขออภัยนะคะ อธิบดีกรมสุขภาพจิตค่ะ ได้มีการรายงานความคืบหน้านะคะ ทางด้านของนายทวีสินวิษณุโยธิน อธิบดีกรมการแพทย์ ลงนามเรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อวันที่ 9 ตุลาคมที่ผ่านมา ในการมอบหมายอำนาจของอธิบดีกรมการแพทย์ ให้อธิบดีกรมสุขภาพจิต ในการกำกับดูแลสถาบันบำบัดรักษา และฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติดแห่งชาติบรมราชชนนี รวมไปถึงโรงพยาบาลธัญญารักษ์ในส่วนภูมิภาคทั้ง 6 แห่ง ในเรื่องของการดำเนินงานบำบัดรักษา แล้วก็การฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ติดยาเสพติด แล้วก็สารเสพติด ทั้งในระบบบริการโรงพยาบาล เครือข่ายนอกหน่วยบริการ ตลอดจนระบบชุมชนอย่างครบวงจรค่ะ ซึ่งการมอบอำนาจดังกล่าวนี้นะคะ ก็จะรวมไปถึงการบังคับบัญชา การสั่งการ การกำกับดูแล การควบคุม และก็การติดตามภารกิจด้วยค่ะ
สำหรับการแก้ไขการแบ่งส่วนราชการจากกรมการแพทย์นะคะ ไปยังกรมสุขภาพจิตจำนวน 1 กอง 6 โรงพยาบาล จะไม่กระทบกับอัตรากำลังนะคะ และก็งบประมาณแต่อย่างใดค่ะ ซึ่งเป็นการโอนภารกิจเพื่อทำให้การบำบัดผู้ติดยาเสพติดไปในทิศทางเดียวกัน เพราะต้องยอมรับนะคะว่าที่ผ่านมา 2 กรมอาจจะมีนโยบายในการขับเคลื่อนที่ต่างกัน แต่จากนี้ไปค่ะ การบำบัดผู้ติดยาเสพติดจะเป็นไปในทิศทางเดียวกัน ตนเองมั่นใจนะคะว่าจะทำให้การบำบัดผู้ติดยาเสพติดดีกว่าเดิมแน่นอน เพราะจากนี้การบำบัดรักษาผู้ที่ติดยาเสพติดเนี่ยเป็นเรื่องของจิตแพทย์กำกับดูแลโดยตรงโดยกรมสุขภาพจิต
ค่ะ
ซึ่งจะทำให้เกิดการทำงานที่ชัดเจนขึ้นค่ะ